เป็นนับตังค่ะ นับตังเป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นคนที่ รักศิลปะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่สุดในหมู่กลุ่มเด็กทั้ง 6 คน เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เวลาได้รู้เรื่องชาวบ้าน มีความสุขที่สุด
ชอบเผือกนั่นเอง
เผือกอะไรจ๊ะคนเรียกว่าใส่ใจชุมชนอยาก
เป็นคน ทันคน แล้วก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะ
เด็กที่นี่เรียนจบป .6 ก็หรูแล้วนะคะ
ในเรื่องชื่อจริงชื่ออัญญาลีลาวันชัย ชื่อเล่นชื่ออัญญาค่ะ ที่บ้านทำแพปลา เรียนเก่ง วาดรูปเก่ง อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ ถ้าเห็นขยะที่ริมชายหาดจะเก็บไปทิ้งถังขยะค่ะ ตรงเนี้ยไม่ใช่ถังขยะ ช่วยเก็บไปทิ้งด้วยค่ะ จนมารู้ว่าตัวเองอยากเป็นนักวิชาการประมงหรือนักอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ พวกเราจะตั้งใจสอบให้ติด เพื่ออนาคตของเราตามที่ครูสอนไว้
ชื่อเล่นหนูดีครับ character คือชอบกิน แม่ผมบอกให้มาเรียน อยู่บ้านกินเปลืองมาก ชอบเล่นกีฬา ชอบออกกำลังกาย ชอบแกล้งเพื่อน ชอบ
ปกป้องนั้น
ชอบปกป้องเพื่อน
รังแกเพื่อน
ชอบรังแกเพื่อน
ปกป้องรังแก
พี่ชาย ช่วยทำตามที่เพื่อนผมบอกด้วย ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ไม่ชอบเรียนหนังสือ เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็วาดรูปไม่เก่ง แม่เราห้าม แม่ไปเจอครูแซนดี้อีกแล้ว ความฝันอยากเป็นตำรวจครับ
รับบทเป็นแบงค์ครับ แบงค์ชื่อจริงชื่อกวินครับ character ของแบงค์เนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาดีนะครับ
หลงตัวเอง
เป็นเด็กที่หน้าตาดีนะครับ เป็นเด็กขาวตี๋เป็นลูกคนรวยครับ พ่อทำรีสอร์ทครับ แล้วก็
แม่ทำไมแม่
พ่อแม่กันแม่ผมไม่เคยเจอครับ ครับ นิสัยก็เป็นคนดีครับ เป็นเด็กรักเรียนครับ แต่ว่ามีหัวการค้าครับ
เล่ห์เหลี่ยม
นะครับ มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะครับ
ครูขอบใจเธอมากเลยนะที่มาเรียน
พ่อผมจ้างมาเรียนครับ กว่าจะตกลงราคาได้เนี่ย แทบแย่ แบงค์เล่นกีฬาไม่เก่งครับ เล่นไม่ได้ครับ วิ่ง 50 เมตรก็เหนื่อยแล้วครับ แล้วก็โตขึ้นไปเนี่ยอยากเป็นนักธุรกิจตามรอยพ่อครับ
นี่แหละครับจุดแข็งของผม แอบซื้อไม่บอกใคร
ต่อจากนี้เนี่ย ผมจะเป็นคนที่รวยที่สุดบนเกาะเลยครับ
มันรับบทเป็นทะเลครับ ทะเลเป็นเด็กที่ไม่ค่อยหลาดครับ แล้วก็
ไม่ค่อยฉลาดหรือ
ไม่ค่อยอยากพูดคำว่าไม่ค่อยฉลาด
เอ้าไม่ค่อยฉลาดมันไม่มี
เพราะไม่ฉลาดครับเลยไม่อยากไม่ฉลาด
ไม่ค่อยฉลาดครับ แล้วก็เป็นคนขี้เกียจไม่อยากเรียนครับ เรียนไปสุดท้ายก็ต้องมาช่วยพ่อแม่หาปลาอยู่ดี ไม่รู้จะเรียนไปทำไม ไม่อยากเป็นอะไรโตขึ้นไปครับ
เป็นหมอไม่ใช่หรอ
ตอนแรกยังไม่อยากเป็นอะไรไง แล้วตอนหลังที่พ่อเขาล้มป่วยใช่ไหมครับ ก็อยู่ดีก็อยากกลายเป็นหมอใช่ไหมครับ ก็มารักษาคน แล้วก็เป็นคนที่กลัวผีกลัวเลือด กลัวทุกอย่างครับ เป็นเด็กขี้กลัวครับ
ผมไม่อยากไปโรงเรียน ผมไม่อยากเรียน
คีโนรับบทเป็นอารุษซอสายดีครับ ชื่อในเรื่องครับ character เป็นชาวมุสลิมครับ อัสสลามุอะลัยกุม อัชฮะดูอัลลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฐานะยากจน สายตาสั้นครับ แล้วก็ ชอบซ่อมของ แกะของครับ
ทำของ
เป็นเด็กเงียบๆ นิ่งๆ ครับ แต่ตัวจริงก็อาจจะไม่ใช่ ครูเห็นครูก็เลยให้ไปเรียนทางช่างไฟฟ้าครับ ผมก็เลยมีความฝันอยากเป็นช่างใหญ่
ผมอยากเป็นนายช่างใหญ่ที่ซ่อมของทุกอย่างบนโลกได้ครับ